คุณผู้ชมครับจากเกมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่สโมสรเมืองทองของเราเอาชนะทีมสุพรรณบุรี FC ไปได้2-1นั้นนะครับเราได้เห็นครอบครัวของพี่ฟร้อง ปรเมศ อาจวิไลนะครับเห็นคุณแม่เห็นพี่สาวนะครับแล้วก็เห็นหลานๆนะฮะเดินทางมาให้กำลังใจปรเมศณสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมด้วยนะครับคุณผู้ชม เนี่ยไม่เจอคุณแม่ของพี่ฟร้องนี่มานานมากๆกันนะครับแล้วช่วงหลังๆเนี่ยพี่ฟร้องได้ออกสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงบ่อยซะด้วยสิครับเพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจจากทางบ้านน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยให้ปรเมศ อาจวิไลจะได้เค้นฟอร์มของตัวเองทำประตูให้กับสโมสรเมืองทองของเราให้ได้เยอะๆนั่นเองล่ะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราแวะไปพูดคุยกับพี่ฟร้อง ปรเมศ อาจวิไลกันสักนิดหนึ่งกันดีกว่านะครับ
สวัสดีครับฟอง
ครับครับ
ครับ คือเมื่อวาน มีครอบครัวมาเชียร์ด้วย ใครบ้างครับเมื่อวาน
ก็มีแม่ครับแล้วก็พี่สาว มาแล้วก็หลาน
เห็น
3 คน
หลายคนเลยเมื่อวานเป็นกลุ่มเลย
ใช่ใช่ใช่ครอบครัว
ครับ ปกติมาให้กำลังใจบ่อยไหม
โหล่าสุดที่เคยมาก็2018พี่
2018
ใช่ตอนช่วงนั้นผมขึ้นชุดใหญ่ใหม่ๆอะไรเงี้ย
อ่าฮะอย่าบอก
แต่ช่วงนี้แกก็ ขายของทำงานอะไรเงี้ยก็เลยไม่ค่อยมีเวลาว่างมีแค่วันเนี่ยวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ เหมือนอ้อนวอนขอร้องก็คือแม่ไม่ค่อยว่างครับแล้วเหมือน
อืม
เดินทางมาไกลด้วยอะไรเงี้ยแต่ผมแบบเออ ขอให้แม่มา
ครับ อันนี้ถือว่า ผิดคาดของพี่นะพี่เข้าใจว่าเอ้ยคุณแม่ตามให้กำลังใจไม่ใช่แม่อยู่จังหวัดไหนครับ
นี้สมุทรสาครครับ
สมุทรสาคร
ใช่
อ๋อแม่ก็ใกล้ๆหน่อยแต่ก็คือขั้นขอร้องเลย
ใช่ ก็ตามจริงก็ไม่อยากมาเพราะว่าแกต้องดูหลานอะไรเงี้ยมันลำบากครับแต่ผมก็อยากเออแบบว่าเตะที่บ้านอะไรเงี้ยก็อยากให้มาดูอะไร
ครับ อือฮึ อา ในรอบ3 ปี
ใช่ใช่ใช่
3 ปีเลย
ครับก็รู้สึกดีครับก็มีครอบครัวมีคนมาให้กำลังใจ
อือฮึ ก็เมื่อวานตั้งใจว่าน่าจะสักลูกหนึ่งนะ
ก็พยายามพยายามครับแต่มันก็ทำไม่ได้แต่ทีมชนะก็โอเค
อะฮะมีเด็กน้อย2-3คน
หลาน
หลานน่ารักนะ
ครับ
พี่ยังเห็นแบบพี่ไปแบบถามน้องให้ยิ้มหน่อยเขาก็ทำให้นะเออโอ้โฮแบบน่ารักทะลุแมสเลยนะ
ใช่ <chuckles>
<chuckles> พอจบเกมคุณแม่ได้ให้กำลังใจอะไรเราเพิ่ม
ก็ดีนะครับแกก็ชมว่าก็เล่นโอเคแล้วอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีเวลาว่างจริงก็จะพยายามจะให้มาดู
จะมาให้กับ
ให้มากที่สุดแต่ช่วงนี้ก็เข้าใจว่าขายของอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยว่าง
อะฮะ แต่พี่ดูแล้วถ้าคุณแม่จะมาน่าจะเป็นที่ฟ้องต้องขอร้องเนี่ยดูแล้ว
ใช่ใช่ใช่
แสดงว่าคุณแม่สนับสนุนมาตั้งแต่เด็กๆเลย
ใช่ครับสนับสนุน
เป็นคุณแม่ก่อนเปล่าครับที่เริ่มแบบเฮ้ยสนับสนุนให้ฟ้องลองเตะฟุตบอล
ก็มีทั้งแม่ทั้งพ่อครับสอง
อือฮึพอณวันนี้เรา ก็ประสบความสำเร็จแล้วล่ะ
ใช่แต่พ่อไม่ว่างพ่อก็อยู่อยุธยาน้ำท่วมด้วยอะไรเงี้ย
คุณแม่ พ่อไม่ว่าง อ๋อ ช่วงนี้น้ำท่วม
มาไม่ได้มาไม่สะดวก
ก็ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้แม่มาเนาะ
ใช่ครับอยากให้ทุกคนมาในครอบครัวนะเพราะว่ามันก็มีกำลังใจในการเล่นเล่นบอลอยู่แล้ว
เพราะว่าอย่างบางทีแบบบางคนแบบ คุณแม่คุณแม่มาเชียร์บ่อยๆให้กำลังใจบ่อยๆอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจว่าเออแบบให้กำลังใจลูกแต่แบบนานๆมาครั้งแสดงว่ามันมีความหมายมาก
ใช่แต่มันก็รู้สึกดีอะพี่แบบมีคนในครอบครัวมาดูเพราะแต่ก็ไม่ได้มาดูนานเลยมันก็จะรู้สึกดีแบบ
อบอุ่น
ใช่
เหมือนแบบอย่างน้อยเราอยู่ในสนามเฮ้ยมีกำลังใจจากคุณแม่เผื่อทำให้เรากระตุ้นมีแรงในการ
ครับ ใช่ใช่
ลงไปเล่นให้มากขึ้น
ใช่ครับ
นะ
นี่แหละครับกำลังใจจากข้างสนามนะเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับน้องๆที่เติบโตมาจาก Academy ของสโมสรเมืองทองนะครับต้องยอมรับครับปัจจุบันนี้เวทีไทยลีกเป็นรายการที่เขี้ยวและหนักมากๆนะครับน้องๆหลายต่อหลายคนเติบโตขึ้นมาจาก Academy ที่ฝึกซ้อมมาอย่างหนักก็จริงนะครับแต่ประสบการณ์บนเวทีระดับสูงของพวกเขาก็ยังน้อยกันอยู่เพราะฉะนั้นแล้วต้องค่อยๆเก็บเกี่ยวไปทีละนัดทีละนัดแบบนี้นี่แหละครับเพื่อพัฒนาให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็มีหลายต่อหลายคนที่ตอนนี้เติบโตขึ้นมา
อาครับ2รอบแล้วครับ
จาก Academy แล้วก็ลงเล่นเป็นกำลังหลักของสโมสรเมืองทองนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่ต้าสุพรปินากาตาโพพี่บอลบุญทวีพี่เคนพี่ชาอุทรานะฮะหรือเจนหลังๆถัดมาก็พี่อาร์วัฒนากรสวัสดิ์ละครพี่ฟองปรเมศอาจวิไลนะฮะรวมไปถึงพี่พีมพัชรพลอินทนีด้วยนะฮะอย่างน้องๆกลุ่มพี่ฟองพี่อาร์ตหรืออย่างพี่พีมเนี่ยอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องของการไปเล่นยังเวทีไทยลีกก่อนหน้านี้นะฮะพวกเขาเติบโตขึ้นมาจากลีกสำรองนะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้ขึ้นมาช่วยทีมชุดใหญ่ของสโมสรเมืองทองเพราะฉะนั้นแล้วกำลังใจจากข้างสนามจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับพวกเขาในวันที่พวกเขาเหนื่อยล้าจากเกมการแข่งขันก็จะได้กำลังใจที่ดีจากครอบครัวนี่แหละครับที่จะมอบให้พวกเขานะฮะนี่คือคอนเทนต์ดีๆที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากครับ
ผ่านการออกตัวไป เชนมา ตรงกลางแล้วเปลี่ยนไปน้องถึงตรงกลางแล้วเปลี่ยนไปถึงตรงกลางแล้วเปลี่ยนไป ตั้ง เทิร์นพาสแล้วปีดไปอันสุดท้ายแล้วจ็อกกิ้งกลับโอเคครับ come on แล้วพาสเสร็จแล้วออกตัวไปเลยต่อเลยต่อเนื่องเลยน้องต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลย continue continue move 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 move
รวย เจอกูด้วยสงสัยเลย เอาแต่
ไปเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นน้องเร็วขึ้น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 น้องมา
กูไปมองไงมองไม่ได้
up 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 มา dribbling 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 turn up pass turn yes up come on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  ไปเร็วขึ้นเร็วขึ้น up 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 ครับไป Come on, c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 ome on. สั้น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 ฮึบ short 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 สั้นๆมาฮึบฮึบมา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 นิดเดียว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 ฮึบฮึบฮึบต่อเนื่อง one touch one touch one touch double pass come on come on come on one touch double pass ฮึบ
30 มันจะ
short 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 come on yes good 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 ดีมากน้องไม่เสียนะไม่เสียนะ control ไว้ control ไว้ฮึบจับจังหวะไว้ไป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 ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง continue continue ต่อเนื่องมาน้องมาฮึบฮึบฮึบไม่เสียนะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องฮึบมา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  ฮึบ come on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  ฮึบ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 มาไม่เสียน้องต่อเนื่องมาต่อเนื่องมาไม่เสียต่อเนื่องมาฮึบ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 มามามาฮึบฮึบมา เอา one touch ต่อเนื่องมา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 ฮึบฮึบมา มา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 30วิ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 ฮึบมา มามามา one touch continue continue one touch continue ฮึบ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  มา come on come on come on ฮึบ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 นิดเดียว yes come on good good ฮึบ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  จังหวะเดียวแล้วออกตัวไปออกตัวไปเฮ้ย come on 1 minute 1 minute 1นาที1นาที1นาทีครับให้เสร็จแล้วออกตัวไปน้องครับ come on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  ครับมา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 ให้เสร็จแล้วออกตัวไปน้องครับดีมากครับให้เสร็จแล้วออกตัวไปนิดเดียวสั้นๆนิดเดียวสั้นๆครับ come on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  ดีมากครับ come on continue continue ไม่เสีย yes good don't lose the ball control ครับ come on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  yes good move okay 30 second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  come on come on come on pass move pass move yes come on up ให้เสร็จเคลื่อนที่แค่นั้นเองน้องครับ come on come on come on little bit faster little bit faster little bit faster 20 second 20 second 20วิน้องครับมา come on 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 ครับให้เสร็จเคลื่อนที่ดีมากให้เสร็จเคลื่อนที่มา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 เยี่ยมน้องครับมาเยี่ยมมา15วิครับ come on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  ครับมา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 น้องมา